มึงเลี้ยวอ่ะ
ใช่หรอ
มึงตามดูเออ
ตอน <laughs> แม่งโดนกูฮาราจุกรูไอ้ยาแค่นั้นแหละ
เออ
กูหลอกแล้วหลอกอีกหลอกแล้วหลอกอีกกับเพื่อน มาละ แต่ก็ได้ถุงกูว่าได้ถุงกูว่าได้ถุง กูหิวกูหิวกูหิว
ไม่อยู่อ่ะมันวิ่งเลยอ่ะ
ไอ้เวลน่าจะอันขวาปะ
เอาอันไหนอันไม่ได้
อันขวาอันขวาอันขวามึงนอนอันขวา
เลย
อันขวามือเนี่ยไอ้โง่ เออ
ไอ้หล่อไอ้หล่อรถเรียกแล้วเนี่ย
<laughs> คันนี้ของใครวะ
เออไอ้ไม่รู้ว่าเห็นไอ้หล่อมันขับอยู่มันแซวกูหน้าโรงพักอ่ะ
ก็อยู่ในครับอ่ะอีกก็มาจัดอ่ะหมอเป็นมาจำอ่ะและกูยังยำอ่ะยังเลื่อนเดอมา
อ่า อย่ารู้อย่ารู้มาแล้ว
อุ้ยน่ากลัวจุงเบย ไปไปไปเร็วไอ้เบล ไม่แต่กูชอบไอ้คันนี้กูชอบไอ้คันนี้ใจไม่โคตรถึงอ่ะเอาคันนี้มาไล่อ่ะโคตรอ่อนให้โจรเลยอ่ะ
เออ ไอ้เหี้ยหายตู้ ไอ้ตู้ขนาดหายเอ้า เอ๋จ้าเอ๋เหรอไม่เล่นจ้าเอ๋เหรอ
จะเอ๋แม่เศร้า
รถด่วนคนดีนะน้องรู้จักไหม อะลงไม่เป็นสอง
ไอ้ย่า
เอ้า
โอ้โห
โอ้
โอ้โห ดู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 ดิดูฟองดิ
ยิงกระบาลแม่งหรอก
ครับอยู่รับหลบ จะเข้าไปแล้วไปเร็วไอ้เบลมันมา หลอก
ร้อง
ล้อหลอก โอ้แต่รถเราจะพังว่ะเมลเพื่อน
ถูก แล้วกล่องซ่อมกูไม่มาด้วย นะหลักสูตรไหนมึงอ่ะ
มึงดูดิมันเหลือคันเดียวครับ
ถูกถูกงงมันงง ตู้มันงงอย่างงี้งงอย่างงี้งงงงหมดตู้งง
งง
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie.
อย่างงี้กูไม่ไหวเลยหมดทรง ด่วนเลยอ่ะ
Tell the feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the nighttime. Only time I feel pain when I'm feeling love.
ไม่ต้องงงครับนั้นๆนะ
That's why I tatted on my face that I'm down numb.
คำตอบมา เองกันแหละ
มันแบบอ้าวงง
งง
เนี่ย เมื่อกี้ผบดำมาเปล่าว่าที่อะไรคือกูตะโกนเอา
เหมอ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 ไม่ต้องเหมอครับน้องๆกูบอกแล้วอย่าให้กูปรับภาพ normal แค่นั้นแหละ กูตึงได้ถ้าเป็นภาพ normal ไอ้ย่าใครก็ได้ในวงการPUBG อ่ะไอ้ย่ามาดิ
ฮะเพื่อน GTA บอกกับจี แบบว่าแบบโอ้แบบดูดิผบ.ดำคือแบบเงียบเดียว
ไอ้โง่ไลน์มันโทรมากูไอ้โง่ไลน์มันโทรมากู
ผบ
มึงดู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 นะฮัลโหลไลน์โอเคมันเล็บ
ไหนอยู่ไหนเพื่อน
กูกำลังกลับไปที่จุดเดิม
โอเคเพื่อนกูรออยู่
ตีกำลังกลับ ไอ้เอ้
กูจะตาย
ยพังเลยอ่ะ
เออ
เอ้ยชนไปกระดาษให้หน่อยได้ไหม
ครับต้องอะไรนะครับ
ชนไปกระดาษให้หน่อยได้ไหม
ไม่กระลาดเลยเหรอ
เนี่ยกระดาษใกล้ๆเนี่ยกระดาษเนี่ยสีแดงอ่ะเดี๋ยวชนเองเดี๋ยวชนเองมีวิธีชนอยู่ให้รถไม่พังลงมาลงมาลงมา
ได้ โอเคโอเค
ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวจะสอนวิธีชนฮะ
เออแล้วพี่ชายจ่ายค่าซ่อมให้ผมไหมล่ะ
โอ้โหโหโอเคไม่มีปัญหาแล้วลงไว้ทำไมหรอก
โอเคโอเค
แต่มันไม่พังนะการชนแบบเนี้ย จำไว้นะแต่ไปบอกใครนะ เดี๋ยวเขาหาว่าใช้บั๊ก
ได้ได้ได้ ไม่พังจริงไหมเนี่ยพี่ชาย
ไม่พังจริงพี่ประสบการณ์พี่เล่น GTA มา 4-5 พันชั่วโมงพี่เพลินอย่างนี้ไม่เคยพัง
โอเคโอเค
น้อง เชื่อใจพี่ดิ การเชื่อใจคนอ่ะคือที่หนึ่ง ยอเล่า
โอเคโอเคโอเค
จากประสบการณ์อ่ะน้องการเล่น PUBG อ่ะมันไม่โบมแล้วมึงมีเบรกไหมเนี่ย โอ้โห เนี่ยถ้าสมมติรถชิปอีพี่ซ่อมให้เลยพี่ให้เงินน้องเลย10,000แต่ถ้าไม่ขึ้นพี่ขอ10,000ได้ปะล่ะเอาปะ
เออไม่มีตังค์ครับ10,000 ไม่มีครับ
โอเค ไม่พังไม่พังพี่ขับมาบ่อยน้องเอ้ยเมลบอกไปแล้ว
โอเค
เมล เชี่ยถามไม่ตอบ
ให้กูก็ได้
อะไรบอกไปแล้ว
301
โหหน่วงว่ะ
หน่วงดิ
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินไอ้เมลมึงไปโกนะไอ้โกมาละไปเจอกันที่เล้าหมู
เลขอะไรเลขอะไรอะไร
301 301
ไอ้วินกูไปจบปืนมาโดนไล่หนักหน่วง โดนไล่หนักหน่วงมาก
ผ บ.ดำไม่เอารถขั้นพวกกู เอ้ยกูไปขอไปนอนโรงพยาบาลก่อนได้ป่าวะจะตายอ่ะ
กิ้วขับตามมึงอยู่ไอ้
ไปเลย
ไม่ตายหรอกไม่ตายหรอก
เหี้ย
โอ้เลือดไม่มี
มึงขับตามกูทันได้เหรอวะกูตึงนะ
เมื่อกี้ก็ขับตามรถตำรวจอยู่แบบเมื่อกี้แม่งตำรวจกูบังหน้าตำรวจชนกูเละ
มันงงเละเลยมันงงว่ากูทำอะไรอ่ะงงอ่ะงงไขสืออ่ะไอ้ห่า งงแบบหนังสือเลยอ่ะพี่ไร กูบอกแล้วว่าอย่าให้กูต้องปรับภาพเท่านั้นแหละ แต่มันมีผลจริงๆนะที่รัก
ล้อหมูมีไหมล้อหมูยังมีอยู่ไหม
มี
ไม่มีหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วนี่เราไปก็หมดแล้วเนี่ย มีเหรอวะคนดู มีตรงไหนอะ
เริ่มตีวุฒิตอนไหนวะจบปูนครบ1,600
1,600ก็อาทิตย์หนึ่งอะวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็ต้องตีอะ
วันไง
ก็นับวันนี้วันที่หนึ่งวันนี้วันแรกให้ปะก็นับให้ครบรอบหนึ่งอาทิตย์ละแล้วค่อยตี ให้คนทีละคนทีละคน
เพื่อกะให้เลนนี่กี่ชุดวะสนับเลยใช่ปะ150
150อะกะว่าให้เรนนี่มาเล่นมาเชเต้
มาเชเต้เหรอ
เออ
ว่าสนับแทน
ไหนไม่เห็นมีเลย
กูกดลงว่ะ
02 02 4กองหลัง ไอ้ลายตรงนี้ได้ลาย ขอมือหน่อยดิ หนาว
ตู้ให้เลนนี่เล่นสนับแทนมะนาวดีปะ ว่าไง
ไม่รู้อะ
ว่าให้เลนนี่เล่นสนับดีกว่าไว้เชื่อกู มาเชียร์ให้ไอ้บีกินคนเดียวพอแล้วก็ไอ้ไก่มันกลับมาจริงจังปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่กลับมาเล่าไอ้ไก่อ่ะโอ้ ไปเลย มันเป็นตำนานแล้วตอนเนี้ย
เราก็เหลืออีกสล็อตหนึ่งอะดิ
ไม่เห็นจะได้เลย คุณจับเวลาผิดปะเนี่ย
อะไรตู่ได้แล้วได้แล้วของมึงนะ
โอเค
แค่กองเดียววะต้องรอ
มันต้องรอ
เหมาหมดเลยไหมเนี่ยสองเนี่ย
หมอเสี่ยวยี่เลยหมอเสี่ยวยี่เลย
แม่งกูดาวนานจังวะเอ้ยได้แล้วตรงนี้จบละ
อ่ะเอาเลย ปูนไม่เข้าตัวด้วยวะ เริ่มหน่วงอีกแล้ววะ กลัวเมืองปิดอีกแน่เลย
เออ ปิดอีกยาว แล้วมีประชุมด้วยดิสภาด้วย2 ทุ่มครึ่ง มาแล้ววะพอปะ
เออถ้าหนีไม่ไหวไปเปลี่ยนรถต้องไม่เหมือนเดิมเต็บเดิม
พอบอกวะ
ก็จกดิเออมึงไม่จกละครับ
ไม่มีจบไม่ได้จบไม่ได้จบไม่ได้เพื่อนไป
ปะปะปะ โอ้คันเดิมเลยอ่ะคันนี้มึงเจออ่ะ คันนี้มึงเจอเมื่อกี้เลยอ่ะ <laughs> รถไทยบ้านเนี่ยรถไทยบ้านมันรถไทยบ้านมาไล่กูอีกแล้ว
โอ้โห โอ้ เข้าอะไรไปเล่นไทยบ้านเอ้ย
จักรู
เกือบโดน
เฮ้ยมาแต่มองทางอื่น
ย้อนหนึ่งมึงขวากูซ้าย
อัพโหโดนเต็มยางเลยโดนเต็มยางเลยโดนเต็มยางเลยเยอะ
อ่ะ
รถไถบ้านเจอรถไถบ้าน
โอ้โหโอ้โห
โอ้
โอ้
เดือดเดือด
โอ้โหเดือดเดือดจริง
แล้วกูขอใช้ไว้อันติพวงสวัสด จักกือ อยู่นี่ <laughs> อีพ่ออีพ่ออยู่ห้องไหน งง
อื้ออ่ะอื้อ
โอ้ยมันไล่เราโคตรบ้าโอ้
อื้ออื้อจริงอื้อจริง
โหห้าคันไล่รอไล่คอไล่ลบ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 สวย จักกือว้าวปั๊บ อะเจอกันเฉย อะไรเตรียม ปล่อยเข็มขัด ไอ้มึงจะปล่อยเข็มขัดทำไมเลย พาของฝากเมืองไทยมาฮับ ฮับฮับ ฮับโอ๊ยไอ้เหี้ยใครมันมาจอดรถวะ <laughs> เวียนหัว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  โหมันอะไรกันเยอะจังวะ โดนว่ะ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  ไอ้แต่สองยางเคยมีประสบการณ์อยู่เคยมีประสบการณ์สองยางอยู่ เขาเรียกว่าสองยางนี้ได้ยางถนัดอ่ะ เคยมีประสบการณ์อยู่น้องครับ ทำไงได้เนี่ยคนมันมีประสบการณ์อ่ะ <coughs> บางนิดหน่อย <coughs> กูบอกแล้วใหญ่กูบ้าแค่นั้นแหละ ก็บอกแล้วคนมันมีประสบการณ์อ่ะไอ้ห่ามาดิสองยางอ่ะ สองยางที่หายไปกับ5คันที่ตามมาก็เอาไอ้ตู้ไม่รอ คนมันช้ำก็อย่างเงี้ยแหละ ไอ้ห่า จักกู ก็บอกแล้ว อันนี้แบบไม่ได้โม้นะภาพ normal แค่นั้นแหละจำไว้ <coughs> ตึงนิดหน่อย เอาไม่ลง <laughs> ไอ้ไรไอ้ซันแบบอะไรเพื่อนแลบ
ไอ้ซันไม่อยู่ไอ้ซันเหม่อ
ไอ้นี่แบบอะไรเอาไปเก็บตู้ดิ
293
กูบอกแล้วกูปรับภาพแล้วด้วยไอ้เหี้ยมาดิ
นี้2 คัน 3 คันครับ ไม่เอาเงินที่โกจะส่ง10,000จ่ายค่าซ่อมเลยนะ
เอา เอ๊ะมะ
จ่ายไปเลย
ทำไรอ่ะ
เดี๋ยวให้ซันถือไว้ 10,000 3 คันเท่าไหร่วะเนี่ย3
คนเดียวเหรอ
คัน
ดูวางโทรศัพท์
คัน
ไหมครับ
ไม่มีกล่องครับ
คันนี้250 2คันก็เป็น 1,850 1,950ดิ
โอ้คันนี้ไม่น่าไหววะ
กระเป๋า353ครับ
ไอวิน
หืม
กูตึงปะ
ตึงเลย ใครไปกับมึงวะ
เดี๋ยวกูมา
เออ